อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหมว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
แล้วพี่ไม่มีเหมือนกันเหรอ
มีเรื่องอะไร
เนี่ย
ฮะมีหีแล้วไง ปากอย่างเงี้ย เรื่องนั้นเธอไม่ได้ส่งอะไรมาให้พี่ ไหน
ลืมก็ลืมค่ะ
อย่ามานอกประเด็น
ก็เป็นประเด็นที่ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นเรื่องของคุณแม่นะครับที่ทำคลิปขายลงกลุ่มลับซึ่งโอเคเราติดตามข่าวนี้มาช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ คือจริงๆผมหดหูใจนะผมใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับแล้วก็เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับเพจท่านเปานะครับก็แชร์คลิปของพี่ต้นอ้อนะครับที่ลงพื้นที่นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นจังหวะที่ปะทะกับแม่กำเงินนะครับทางท่านเปานะครับโพสต์ไว้ในเพจประมาณนี้นะครับ ต้นอ้อสุดทนปริ๊ดใส่กำเงินหลังจากมีคนเห็นคลิปช่วงหนึ่งว่าทำไมต้นอ้อต้องฉุนเฉียวแบบนั้นและมีคนเข้าไปต่อว่าเรื่องการเก็บอารมณ์ ซึ่งการโพสต์แบบนี้ของท่านเปานะครับคือหลายคนนะครับเขามองว่าคือทำไมต้นอ้อนะครับถึงไม่เก็บอารมณ์นะครับแต่ว่าในพื้นที่นะครับก็จะมี นักข่าวนะครับซึ่งท่านเปานะครับโพสต์ต่อว่าเดี๋ยวผมอ่านต่อนะครับซึ่งนักข่าวในพื้นที่ต่างยืนยันว่าตลอดเวลา3ชั่วโมงทางกำเงินมีท่าทีที่ไม่สลดแถมพูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ก่อนซึ่งประโยคที่ทำให้ต้นอ้อปรี๊ดแตกคือกำเงินพูดว่าพี่อ้อมีหมีไหมถ้าพี่มีหมีพี่ก็ทำกับผัวพี่แบบนี้แล้วมันผิดไหมหมีก็หมีหนูหนูจะทำกับหมีหนูยังไงก็ได้พวกพี่จะมาสออะไรกับหมีของหนูก็จากประเด็นนี้เองนะครับก็ทำให้พี่ต้นอ้อนะครับค่อนข้างที่จะ มันก็เนาะเราก็ต้องเข้าใจสถานการณ์หน้างานด้วยนะครับส่วนด้านล่างคอมเมนต์ของท่านเปานะครับก็มีการเขียนต่อเหมือนกันนะครับว่าแต่กำเงินเนี่ยปากแซบจริงใครติดตามนางจะรู้ด่าหมดไม่สนใครตอนพมเข้าไปตอนโน้นก็โดนไล่ตะเพิดกันหมดคลิปนี้นักข่าวส่งและเล่าให้ฟังข้ายังไม่ได้คุยกับต้นอ้อเดี๋ยวจะทักหานางว่ายังไงซึ่งคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตไปยังพี่นักข่าวด้วยนะครับแล้วก็ที่มาคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตขึ้นเครดิตเป็นท่านเปาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับจากพี่ต้นอ้อนะครับเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าปะทะเดือดเหมือนกันนะครับ
มีอีกเยอะอ่ะพี่จะดูไหมอ่ะ
หน้ามันเอามาทำได้หมด
แล้วคุณดาวบ้งบ้งเหรอคะ
นี่รู้จักค่ะ
อ๋อไม่รู้จักทำไมเขาติดต่อได้ทำไมหนูติดต่อไปแล้วคุณต้นอ้อไม่มาเพื่อครอบครัวหนู
มีหลักฐานหมดแล้วผมอ่ะ บ้องบ้องแบ้งแบ้ง
ติดต่อเรื่องอะไร
ติดต่อเรื่องที่ว่าพวกหนูทำร้าย
โอ้อันนั้นพี่ไม่เคยรับรู้เลยค่ะ
ไม่พี่ต้นอ้อบอกว่าส่งที่อยู่มา
คลิปมีไหมลูกมีคลิปเปิดให้ทุกคนดูเลย
ไหนคะ เรื่องอะไรคะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาค่ะเรื่องบุกรุกทำร้ายร่างกายค่ะ
หนู ไปร้องเรียนกับใครบ้างคะ
หนูไปร้องเรียนที่กะ
หลักฐานพี่ยังไม่ได้มีเลยพี่ยังไม่ได้เลย
ต้องเอาคลิปมาให้ดูเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
ฮะหลักฐานพี่ยังไม่ได้จากเธอเลย
กล้าจุดธูปไหมคะ
จุดทูปเรื่องอะไรจุดทูปเรื่องอะไรอย่านอกประเด็นหนูเอาประเด็นที่ตัวเองทำคลิปขายก่อน
กล้าค่ะจุดธูปสาบานได้เลยค่ะ หนูไม่ได้นอกประเด็นหนูบอกให้มาช่วยหนูตอนที่ว่าหนูเดือดร้อนทำไมคุณต้นอ้อไม่มา
เดือดร้อนเรื่องอะไรคะ
เดือดร้อนบุกรุกทำร้ายร่างกาย
เขาไปบุกรุก
โอ๊ยตอนนั้น
ครอบครัวหนู
บ้าน
พี่ไม่ทราบหรอกค่ะ
แล้วพี่บอกว่าพี่จะช่วยแต่ไม่ใช่หรอ
พี่ยังไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลย
มีคลิป
พี่ยังไม่เคยมีหลักฐานอะไรจากเธอเลย
แล้วหนูจะมากล่าวหาได้ไงคะ
อย่านอกประเด็น
หนูไม่ได้นอกประเด็นค่ะ
กำเงินอย่านอกประเด็น อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหมว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
แล้วพี่ไม่มีเหมือนกันเหรอ
มีเรื่องอะไร
เนี่ย
ฮะมีหีแล้วไง ปากอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ หนูบอกแค่ให้มาช่วยหนูไม่ได้บอกหนูไม่ได้มาหาเรื่อง
คนละประเด็นค่ะ เรื่องนั้นเธอไม่ได้ส่งอะไรมาให้พี่ ไหน
ลืมก็ลืมค่ะ
อย่ามานอกประเด็น วันนี้มาในสิ่งที่เธอกำลังทำผิด
อ้าวหนูก็ไม่ได้หนี
ก็ไม่ได้หนี อย่าปฏิเสธ
ค่ะ
น้องเขาก็ยอมรับตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า
หนูก็ยอมรับตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ยอมรับว่าทำ
ใช่
ไม่ได้เอาน้องมาทำนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค คลิปมันชัด เดี๋ยวรู้กัน
ใครก็ทำได้นะคะ
มันทำได้เหรอกำเงินเธอคิดอย่างนี้เหรอว่าทำได้เหรอเอาน้องมาทำนี่คิดว่าทำได้เหรอแล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไม
แค่คำพูดอ่ะเขาไม่ได้กล่าว
ฮะ
พูดไปมั่วไปเลยอ่ะที่ลงไลฟ์ลงอะไรอ่ะเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรสักอย่างเพราะว่าเขาอ่ะคนอื่นเข้าไป
ใช่ค่ะ แล้วว่าหนูไล่ด่าคุณต้นอ้อทุกวันหนูทำงาน
มีคนบอกหมดแหละ
แทน ปลอมตัว
เขาบอกเนี่ย
แต่ไม่ได้เคยใส่ใจดูนะ
ไม่เคยสอนหนูไม่เคยไลฟ์ว่า
หนูไม่เคยได้ไลน์หาคุณต้นอ้อทุกวัน
ไม่เคยไลฟ์ครับเดี๋ยวเขาเก็บหลักฐานได้หมดแหละครับ
ไม่ต้องหรอก น้องเธอก็ปากดีพี่ไม่ได้มาเพราะเธอปากดีแต่พี่มาเพราะเธอทำผิดกฎหมาย
ใครทำยังไงแบบไหนอ่ะ ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
หนูไม่ได้ปากดีค่ะเนี่ยคนปากดีเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรพี่ได้พยานอยู่ในกลุ่มลับเธอมาแล้วเดี๋ยวรอดู
กลุ่มลับหนูไม่มีค่ะหนูไม่ได้สร้าง
ไม่เป็นไรเธอจะลบออกเขาก็เอากลับมาได้
ได้ขอมา
ค่ะ
โทรศัพท์จะทุบทิ้งเขาก็เอากลับมาได้
ได้
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจริง
พ่อไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดเลยคุยกับลูกพ่ออยู่
ไม่ผม
ว่าไปบางทีก็ย่อมเจียวน้ำลาย
เขายอมรับเองว่าเขาทำ เขายอมรับเองว่าเขาทำนะ
ยอมรับตั้งแต่ทีแรกน้องยอมรับตั้งแต่ทีแรกที่คุณพ่อ
แต่เขาไม่ยอมรับว่าเอาน้องมาทำแต่คลิปมันมีทั้งพวกคุณมีทั้งแม่มีทั้งเธอ
มีปากไหมล่ะคะว่าแล้วหนูได้มีปากไปบอกน้องไหมมาทำกับพี่สิเนี่ยมาทำกับพี่สิหนูได้พูดไหม
นี่ เรียนจบม.ไหนมาเนี่ย
ป.6 ค่ะ
ฮะ
หนูไม่ได้เรียนจบสูงหรอกค่ะ
ไปศึกษามาหน่อยกฎหมายมันมีกำเงินมันไม่ใช่ว่าเธอบอกว่าเรือนร่างของเธออวัยวะของเธอของน้องเธอเธอจะเอามาทำแบบนี้ก็ได้ เธอจะทำกับผัวเธอไม่มีใครว่า